ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เข้าสู่ช่อง Asphy Xia อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ คลิปนี้อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase Serve Test นะครับ ก็คลิปนี้มารีวิวตัวละครใหม่เนาะ ของฝั่งหนูนะครับ ชื่อว่า Robinhood tuffy เนาะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ Kanomatsu นะครับ ที่ว่า วาดรูปมาให้เนาะก็รูปนี้ผมไม่ได้มาฟรีนะ อ่ะก็ผมจะทิ้งลิงก์ Twitter ของ Kanomatsu ไว้ให้เนาะ แล้วก็เฟซส่วนตัวของ Kanomatsu นะครับ แล้วก็ ID เกมของ Kanomatsu เนาะ ไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปส่องอะไรก็ กดไปได้เลยเนาะ ก็เรามาเริ่มกันที่ status ติดตัวของ Robinhood tuffy กันเลยเนาะ ก็ตัวละครนี้ดันชิดปกตินะครับ แล้วก็เลือดเท่า Tuffy ปกติเลยเนาะ แต่ตัวนี้ damage ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันในส่วนของ skill แรกเลยนะครับ ในส่วนของเลเวลที่1เนาะ เราสามารถกดค้างได้นะครับ ในส่วนของ skill ที่1เนาะ ถ้าเรากดค้างนานเท่าไหร่นะครับ ระยะการพุ่งของเราก็จะไกลมากขึ้นนะ ก็เราสามารถพุ่งได้ในระยะ 360 องศาเลยนะครับ คือเล็งไปทางไหนก็ได้เนาะ ถ้าโดนแมวนะครับ แมวจะโดนเป็น damage เนาะ แล้วถ้าโดนกำแพงนะครับ กำแพงก็จะโดนเป็น damage เหมือนกันเนาะ แล้วตัวเราจะทำการเด้งกลับเนาะ ก็คือถ้าตัวเราโดนสิ่งกีดขวางหรือโดนกำแพงแล้วพวกนี้นะครับ ตัวเราจะทำการเด้งเนาะ จนกว่า skill นี้จะหมดเวลาลงนะครับ ก็เราสามารถกด skill นี้อีกทีหนึ่งได้เนาะ เพื่อจะทำการหยุดในทันทีเลยเนาะ ก็ในส่วนของเลเวลแรกนะครับ ถ้าเราโดนสิ่งของที่ทำให้เรา stun เนาะ skill นี้จะถูก cancel ในทันทีนะครับ เช่น โดนแจกันจากแมวปาใส่เนาะ หรือเศษแก้วที่อยู่ตามพื้นนะครับ ถ้าตัวเรากลิ้งไปโดนเศษแก้ว ตัวเราจะทำการ cancel skill นี้ทันทีเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของเลเวล2เนาะ เมื่อเราทำการพุ่งนะครับ ตัวเราจะได้ buff พิเศษแบบ boost เนาะ ก็คือตัวเราจะไม่ล้มนะครับ แต่ตัวเรายังโดน damage เหมือนเดิมเนาะ ก็คือแบบ ถ้าเราโดน damage แบบแรงๆเลยเนาะ ตัวเราจะแบบ ติดสถานะคล้ายๆกับ เลือดเหล็กเนาะ แต่ตัวเราจะไม่ล้มนะครับ ก็ในส่วนของเลเวล2ก็ประมาณนี้นะเนาะ ก็ในส่วนของเลเวล3นะครับ ถ้าเรากลิ้งโดนแมวนะครับ แมวจะโดนเป็นสถานะ stun เนาะ ก็คือเรากลิ้งเรื่อยๆเลยเนาะให้แมว stun นะครับ stun เหมือนโดนแจกันเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเราพุ่งโดนกำแพงนะครับ damage ที่เราทำใส่ กำแพงเนาะ มันจะแรงขึ้นมากๆเลยเนาะ แล้วเราสามารถทำให้ตัวเรากลิ้งแบบลูกกอล์ฟได้นะครับ ก็คือแบบเด้งๆใส่ประตูเนาะ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ passive ติดตัวนะครับ ใน passive ติดตัวเลเวลแรกนะครับ ถ้าเรากินอาหารเนาะ มันจะ stack ให้เราที่ข้างล่างไว้นะครับ ว่าเป็น1 stack เนาะ ก็ถ้าเรา กินอาหาร1ชิ้น เราจะเพิ่มการกระโดดสูงอย่างถาวรนะครับ stack ได้สูงสุด5 stack เนาะ ก็คือจะกระโดดสูงมากๆเลยเนาะ ก็แค่2 stack ผมก็กระโดดสูงแบบโคตรๆเลยนะ ก็ในเลเวลที่2ครับ ทุกๆ20วิเนาะ เราจะได้รับโล่นะครับ โล่จะอยู่เป็นเวลา2วิเนาะ ทุกๆ20วิเลยเนาะ โล่มันก็จะขึ้นมาให้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราสามารถพลิกแพลงได้เนาะ ก็คือเรายังไม่อัพ passive ในเลเวลที่2นะครับ ในตอนที่เราจะโดนแมวตีหรือจะโดนอะไร stun นะครับ ให้เรากดอัพเนาะ โล่มันจะขึ้นให้ทันทีเลยนะครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ในส่วนของเลเวลที่3นะครับ เลเวลนี้ผมว่าค่อนข้างชอบเลยเนาะ ก็ ถ้าทัฟฟี่ล้มแล้วนะครับ แล้วโล่ขึ้นพอดีนะครับ ทัฟฟี่จะลุกในทันทีเลยเนาะ ก็ผมค่อนข้างชอบเลยเนาะ ก็มันทำให้เราไม่ต้องเอาการ์ดลุกไวไปนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ skill ที่2นะครับ ใน skill ที่2นะครับ จะเป็นการเรียกต้นถั่วมาเนาะ ก็ สำหรับ skill นี้ cooldown จะอยู่ที่ 10 วิทั้ง3เลเวลเลยเนาะ เหมือน skill แรกนะครับ ก็เรามาเริ่มกันต้นกันที่เลเวลแรกเลยเนาะ ก็ในส่วนของเลเวลแรกนะครับ ตัวเราสามารถเสกต้นถั่วตรงไหนก็ได้นะครับ คือแบบ ลอยอยู่กลางอากาศก็เสกได้เนาะ หรืออยู่ตรงไหนก็ได้ก็เสกได้หมดนะครับ กลางอากาศก็ได้หมดเลยเนาะ ก็ ต้นถั่วนี้นะครับ แมวสามารถปีนได้เนาะ เราก็สามารถปีนได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนสามารถปีนได้หมดเนาะ ถ้าฝั่งหนูอยู่บนยอดของต้นถั่วเนี่ยครับ สำหรับเวลแรกเนาะ จะได้เป็น buff speed นะครับ ในระยะเวลาหนึ่งเนาะ แล้วก็จะหายไปนะครับ ในส่วนของเลเวลที่2นะครับ ถ้าเราปีนขึ้นไปอยู่บนต้นถั่วเนาะ เราจะได้เป็น buff regen เลือดแบบแรงมากๆเลยเนาะ ก็ buff นี้จะอยู่ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วถ้า buff นี้หมดไปนะครับ จะมี cooldown 3วิเนาะ หลังจาก 3 วิแล้วต้นถั่วนี้ยังอยู่นะครับ buff heal จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ จะเพิ่มเวลาให้ต้นถั่วอยู่นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเลเวลที่3นะครับ ถ้า ตัวเราหรือเพื่อนร่วมทีมอยู่บนต้นถั่วนะครับ ทุกคนจะได้รับ damage น้อยลงเนาะ ก็ คร่าวๆก็มีประมาณนี้เลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมกะว่าจะรีวิว map ใหม่เนาะ ก็เป็น Space Fortress 2 และ 3 เนาะ แต่คงรีวิวไม่ได้นะครับ เพราะว่า map มันแก้ไขอยู่เนาะ ก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ นี่เนาะ ก็จะเป็น Space Fortress 2 และ 3 นะครับ นี่เนาะ ก็ map มันค่อนข้างซับซ้อนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ อัปเดต skin ใหม่ของโทโปนะครับ หรือท็อปโปเนาะ เป็น skin ระดับ A นะครับ เป็น skin นักแข่งเนาะ นี่เนาะ ก็ โดยรวมก็มีประมาณนี้เลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวของ Tuffy Robinhood เนาะ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็น2คอมเมนต์เนาะที่ผมค่อนข้างเอะใจแล้วก็ อยากขำเลยแหละคือแบบ มันก๊อปตรงไหนเนาะก็เม้นบนก็ลบ เม้นไปแล้วเนาะแต่คิดว่าผมไม่เห็นแหละ เพราะว่าตอนที่ผมมาอ่านนี่ก็เขาลบเม้นไปตั้งนานแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของช่องมันจะเห็นเม้นที่ลบไปเนาะ แล้วก็อันล่างนะครับ ไม่ไหวอะไรล่ะครับผมอยากรู้จังเลย ไม่ไหวอะไร
Oh my god, I think I'm dying. Oh my god, I think I'm dying. Oh my god, I think I'm dying. Wow, wow. Oh my god, I think I'm dying. Oh my god, I think I'm dying. Wow, wow. Oh my god, I think I'm dying. Oh my god, I think I'm dying. Wow, wow. Oh my god, I think I'm dying. Oh my god, I think I'm dying.